สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูกุ้งมังกรอบชีสกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าทำออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาจะน่าทานสักแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ จะมีเป็นกุ้งมังกรค่ะ วันนี้จะใช้ 4 ตัวนะคะ มอสซาเรลล่าชีส ออริกาโนพริกไทยป่นและเกลือค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราจะมาเตรียมในส่วนของกุ้งกันก่อนค่ะ คือวันนี้เราได้กุ้งมาตัวเล็กนะคะ ทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่ากุ้งที่จอยซื้อมาตัวละเท่าไหร่ มีใครเดาถูกไหม เดี๋ยวจอยให้ดูขนาดนะคะ นี่นะ ตัวเนี้ยจอยซื้อมาตัวละ70 บาทนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาทำกุ้งกัน เดี๋ยวจะตัดพวกหนวดตรงเนี้ยค่ะ ออกให้หมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปอบนะคะ มันจะได้แบบไม่เกะกะเนาะ แล้วเดี๋ยวจอยว่าจะตัดตรงนี้ค่ะ ด้านหลังเขา ตัดแล้วก็แหวกออกมาแบบนี้เลยค่ะทุกคน คือจอยซื้อมาได้แบบหลายวันแล้วแหละ แล้วก็ไม่ได้มีเวลาทำนะคะ เอาเข้าช่องฟรีซไว้เขาก็ไม่ได้ค่อยสดเท่าไหร่ละ เดี๋ยวเราจะเอาเส้นหลังตรงนี้นะคะ เขาออก เดี๋ยวจะทำแบบนี้จนครบทุกตัวเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปล้างแบบผ่านๆน้ำสักรอบหนึ่งนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะทำการปรุงรสชาติเล็กน้อยนะ จะใส่เป็นเกลือค่ะ แบบไม่ต้องเยอะนะทุกคนแบบนิดๆพอนะคะ อ่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทย แต่ว่าจริงๆใช้เป็นพริกไทยดำจะดีกว่าค่ะ แต่ว่าไม่มีนะ ใช้เป็นพริกไทยป่นแทน ใส่ลงไปนิดหน่อย หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการใส่ชีสลงไปค่ะ นี่ ก็เอาวางลงไปแบบนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปเข้าในหม้อทอดกันค่ะ เดี๋ยวจะย้ายเขามาใส่ในถาดรองก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะใส่พอหรือเปล่านะ น่าจะพอ โอเค 4 ตัว เราก็จัดระเบียบเขานิดนึง โอเคค่ะ เราเอาไปใส่ในหม้อทอดกันเลยค่ะ เอากุ้งวางลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟที่ 180 องศานะคะ เดี๋ยวจะลองสักประมาณ 8 นาทีดูก่อนละกัน เพราะว่ากุ้งมันตัวเล็กเนาะอะลองดูค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนนี่ผ่านไป ประมาณ 6 นาทีก็คือได้แล้วนะนี่สีสวยมากๆ เดี๋ยวเราเอาไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนให้ดูชัดๆกันอีกรอบ คือน่ากินมากแล้วคือกลิ่นหอมมาก โอเคไปจัดใส่จานกันดีกว่านะคะ ได้ไม่เสียเวลา มาแล้ว1ตัวค่ะทุกคน สีในกล้องมันอาจจะสว่างไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าสีจริงคือมันจะแบบมันเข้มกว่ามานิดนึงอ่ะ มันจะแบบมันดูแล้วมันจะน่าทานกว่า อ่ะ น่ากินไหมทุกคน ดูสิแบบว่าชีสไหลเยอะมาก โอเค ตัวสุดท้ายของเรา อัญเชิญน้องมานะจ๊ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทุกคนเราจะมาใส่ออริกาโน่กันค่ะ โรยลงไปแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครมีใบพาสลีย์อะค่ะ เอามาตกแต่งด้วยก็ได้นะ เขาจะแบบเพิ่มความแบบน่าทานเพิ่มสีสัน มาเรียกว่าพาสลีย์หรือว่าพาสเล่จะไม่แน่ใจนะคะจะไม่เคยเอามาใช้สักทีเนาะ อ่ะ ทุกคนเสร็จแล้วน่าทานมาก เท่านี้นะคะเราก็ได้ทานเมนูกุ้งมังกรอบชีสแล้วค่ะทุกคน น่าทานมาก ก็สำหรับคลิปนี้นะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะพลาดชมคลิปใหม่ๆจากจอยเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนค่ะสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวไปรับประทานกุ้งก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ